สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นครับ จังหวัดยามานาชิ ไปดูกันครับว่ารอบภูเขาไฟฟูจิมีตรงไหนที่น่าสนใจและน่าเข้าไปบ้าง ทริปนี้สนับสนุนโดยโรงแรมอ้ายปาย โรงแรมหรูกลางอำเภอปาย ติดกับถนนคนเดิน ใกล้ร้านสะดวกซื้อสามารถซื้ออาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สงบเรียบหรูดูดีเหมาะแก่การพักผ่อน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ห้องใหญ่สะอาดกว้างขวางมีอ่างให้แช่ มีทั้งห้องริมสระน้ำที่สามารถเปิดประตูและเล่นน้ำได้เลย และห้องด้านบนชิลๆดูวิวเขา ถ้าใครไปเที่ยวอำเภอปายกำลังหาที่พักอยู่อย่าลืมครับอ้ายปายโฮเทล บริการระดับ ห้า ดาวประทับใจแน่นอน ถ้าพูดถึงจังหวัดยามานาชิหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับจังหวัดนี้ แต่ถ้าเราจะบอกว่าไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิ ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าตรงไหน และนี่แหละครับคือจุดขายหลักของจังหวัดยามานาชิ เราสามารถชมวิวสวยๆได้จากทะเลสาบทั้ง ห้า และวิวภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งหลายๆจุดนั้นก็ได้กลายเป็นโปสเตอร์นำเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นที่เราคุ้นตากันนั่นเอง และด้วยระยะทางที่ไม่ไกลจากโตเกียวครับ สามารถเดินทางได้ง่าย ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง ก็สามารถถึงจุดหมายได้แล้ว จึงเป็น side trip สำหรับคนที่มาเที่ยวโตเกียว หรือถ้าไม่พักจังหวัดนี้ก็สามารถไปกับโตเกียวได้เลย สำหรับการเดินทางไปจังหวัดยามานาชิในโซนฟูจิปลายทางจะอยู่ที่สถานีคาวากุจิโกะ ซึ่งการเดินทางก็ง่ายๆครับ สามารถนั่งรถบัส หรือว่ารถไฟที่มีความเร็วสูงได้ด้วย เดินทางง่ายๆครับจากสถานีชินจูกุ ซึ่งอาหารท้องถิ่น ห้า อย่างที่แนะนำอยากให้ลองชิมก็คืออย่างแรกครับโฮโตนาเบะ เมนูนี้เป็นเมนูหม้อไฟที่ประกอบไปด้วยเส้นสีขาวคล้ายอุด้ง เส้นจะถูกนำมาต้มรวมกับผักตามฤดูกาลในน้ำซุปมิโซะ ร้านนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีคาวากุจิโกะ สอง ข้าวแกงกะหรี่เนื้อกวาง เป็นเนื้อที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำ และยังช่วยเสริมธาตุเหล็กได้ดีอีกด้วย ในอดีตครับคนญี่ปุ่นนิยมกินเนื้อกวางมากพอๆกับกินเนื้อหมูป่าเลย ด้วยความที่เชื่อกันว่าเนื้อกวางมีสรรพคุณเหมือนยา สาม โยชิดะอุด้ง เป็นอุด้งที่น้ำซุปปรุงด้วยมิโซะและโชยุ เส้นอุด้งชนิดนี้มีความเหนียวนุ่มและมีวัตถุดิบต่างๆมากมายที่เป็นท็อปปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปี แครอทและเต้าหู้ทอด และเนื้อสัตว์ ทำให้รสชาติน้ำซุปอุด้งมีความเข้มข้นและกลมกล่อมมากกว่าน้ำซุปอุด้งทั่วไป สี่ ฟูจิมาบุชิ เป็นเมนูข้าวปรุงกับปลาเทราที่จับได้ในทะเลสาบรอบภูเขาไฟฟูจิ ปลาเทราเนี่ยจะคล้ายๆกับแซลมอนนะครับ วิธีการกินจะมี สาม แบบด้วยกัน หนึ่ง กินโดยไม่ต้องปรุง สอง ปรุงเครื่องเทศนิดหน่อย สาม เทน้ำซุปลงไปในข้าว ห้า องุ่น ยามานาชิเป็นจังหวัดที่ผลิตองุ่นได้มากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โดยพันธุ์องุ่นที่โด่งดังที่สุดนั่นก็คือพันธุ์เคียวโฮ องุ่นพันธุ์นี้ลูกใหญ่รสหวานฉ่ำ ซึ่งนอกจากจะดังในแง่ผลไม้แล้วยังถูกไปแปรรูปเป็นไวน์ชื่อดังต่างๆอีกด้วย งั้นมาดูที่เที่ยวที่แรกกันเลยดีกว่าครับ เจดีย์ซูเรโตะซึ่งถ้าเพื่อนๆจะ search ใน Google ครับ ก็จะเห็นภาพนี้เป็นภาพแรกๆของการเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์นำเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่น ก็มักจะใช้ภาพนี้เป็นภาพหลักๆเช่นกัน เจดีย์ซูเรโตะครับ เป็นเจดีย์ห้าชั้นที่ตั้งอยู่ในเมืองฟูจิโยชิดะ และอยู่ไม่ไกลจากทะเลสาบคาวากุจิโกะ เจดีย์แห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาในพื้นที่ศาลเจ้าอาราคุระเซนเกน เจดีย์ซูเรโตะสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสาม เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงสันติภาพ และผู้เสียชีวิตผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่สอง จุดที่สวยที่สุดของเจดีย์แห่งนี้จะต้องขึ้นบันไดไปประมาณ สี่ร้อย ขั้น ใช้เวลาเดิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ ซึ่งถ้าขึ้นไปถึงแล้วจะบอกได้เลยว่าวิวโคตรสวยเลยคุณ ที่นี่ไม่เก็บค่าเข้าชม และก็ยังเข้าได้ตลอดเวลาด้วย ถ้าไปญี่ปุ่นแล้วแนะนำว่าต้องไปสักครั้งครับ สอง ทะเลสาบคาวากุจิโกะ เป็นหนึ่งในห้าทะเลสาบที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟฟูจิ และเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับสองของทั้งห้าทะเลสาบรอบภูเขาไฟฟูจิ และทะเลสาบนี้ครับนับว่าเป็นทะเลสาบที่เที่ยวง่ายที่สุดในบรรดาทั้งห้าทะเลสาบแล้ว ตอนที่ผมไปครับตรงนี้ก็เป็นจุดหลักที่ผมปักหมุดไว้ เที่ยวง่าย ร้านสะดวกซื้อเยอะ ร้านอาหารเยอะโรงแรมเพียบ ถ้าใครปั่นจักรยานไหวครับ ผมแนะนำเลยครับว่าให้เช่าจักรยานที่นี่ปั่น ถ้าอยากสบายหน่อยก็แนะนำเป็นจักรยานไฟฟ้าครับ วันหนึ่งไม่กี่บาทเอง จะได้เห็นมุมต่างๆของทะเลสาบ แล้วก็ได้เห็นวิวรอบๆด้วย นอกจากนี้ครับบริเวณรอบทะเลสาบจะมีศาลเจ้า ร้านอาหาร ตลาดนัด จุดชมวิวต่างๆ พิพิธภัณฑ์ สวนดอกไม้ คือมีที่ให้เที่ยวเยอะมากครับ ถ้าหามุมดีๆนะครับ ก็จะได้วิวภูเขาไฟฟูจิที่สะท้อนกับน้ำสวยงามมาก
You and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good.
หรือถ้าท่านไหนต้องการที่จะชมวิวมุมสูงผมขอแนะนำที่นี่เลยครับ Kawaguchiko Mister Fuji Panorama Ropeway เป็นกระเช้าที่ขึ้นไปดูวิวมุมสูงของภูเขาเทนโจ ที่ขึ้นไปชมวิวแบบพาโนรามาสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เมตร สามารถเห็นภูเขาไฟฟูจิได้แบบเต็มๆเลย จุดนี้สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว กระเช้าลอยฟ้าจะเปิด เก้าโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะครับวันธรรมดา และวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น ค่ากระเช้าไปกลับครับ เก้าร้อย เยน และในทะเลสาบเราก็สามารถนั่งเรือนำเที่ยวได้ด้วยเช่นกัน จุดต่อมาที่อยากแนะนำครับอยู่รอบๆทะเลสาบคาวากุจิโกะนั่นก็คือสวนโออิชิ เป็นสวนขนาดใหญ่ในเมืองฟูจิคาวากุจิโกะมีเส้นทางให้เดินประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร เป็นจุดถ่ายรูปชมทุ่งดอกไม้สวยๆ ที่จะมีดอกไม้มากกว่า เก้าสิบ ชนิดหมุนเวียนกันตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นดอก pink moss ในช่วงฤดูใบไม้ผลิดอกลาเวนเดอร์ในช่วงฤดูร้อน ดอกโกเกียในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปดอกไม้คู่กับภูเขาไฟฟูจิเยอะมาก และแถวนี้ก็เป็นความฝันของผมในวัยเด็กๆที่ผมเริ่มเต้นตอนนั้นผมฝันว่าผมอยากมาถ่ายคลิปเต้นคู่กับภูเขาไฟฟูจิสักครั้ง และความฝันของผมก็ได้สำเร็จไปอีกหนึ่งชิ้นแล้ว ไปดูภาพสวยๆกับความฝันของผมที่ทำสำเร็จไปแล้วนะครับ สาม หมู่บ้านน้ำใส Oshino Hakkai หมู่บ้านน้ำใสอยู่ห่างจากคาวาคุจิโกะประมาณ สิบ กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านและย่านการค้าที่อยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ว่ากันว่าเมื่อก่อนเคยเป็นพื้นที่ของทะเลสาบรอบภูเขาไฟฟูจิ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปีครับ ทะเลสาบเหล่านี้ก็เหือดแห้งไปตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือน้ำใสๆทั้ง แปด บ่อ ซึ่งน้ำใสๆทั้ง แปด บ่อเนี้เกิดจากการละลายหิมะบนภูเขาไฟฟูจิในฤดูร้อน น้ำจะไหลผ่านหินลาวาที่มีรูพุนผสมกับแร่ธาตุต่างๆทำให้น้ำใส คนญี่ปุ่นมีความเชื่อกันว่าน้ำทั้ง แปด บ่อนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครได้ดื่มเข้าไปจะอายุยืนยาวและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งผมก็ได้ดื่มแล้วเป็นโควิดมาสองรอบ <laughs> จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวดื่มหรือสามารถใส่ขวดกลับบ้านก็ได้ เนื่องจากหมู่บ้านน้ำใส Oshino Hakkai ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟฟูจิ และอาคารภายในหมู่บ้านเป็นอาคารทรงโบราณ ที่นี่จึงเหมาะกับการถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟฟูจิมากๆ จะได้เห็นข้างหน้าเป็นบ่อน้ำวิว background เป็นอาคารและภูเขาไฟฟูจิ ถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดยามานาชิก็ไม่ควรพลาดที่นี่ครับ มาชมวิวถ่ายรูปหาของกินผมแนะนำโมจิย่างเตาถ่านครับ หอมและก็อร่อยมากๆ ร้านค้าต่างๆจะเปิดประมาณ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น และในหมู่บ้านก็มีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงสิ่งของโบราณต่างๆ เช่น อุปกรณ์การเกษตร ชุดเกราะดาบซามูไร เปิดตั้งแต่ เก้าโมงปิด ห้าโมงเย็น ค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ สามร้อย เยน
멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away.
สี่ พิพิธภัณฑ์เครื่องดนตรี Kawaguchiko Music Forest เป็นพิพิธภัณฑ์รูปแบบ theme park ที่จัดแสดงเครื่องดนตรีคลาสสิกที่นำเข้าจากยุโรป โดยแต่ละชิ้นมีอายุและประวัติยาวนาน และที่พิเศษที่สุดก็คือเครื่องดนตรีเหล่านี้สามารถเล่นเองโดยอัตโนมัติได้ โดยเครื่องดนตรีที่เป็นพระเอกของ Kawaguchiko Music Forest ก็คือออร์แกนตัวใหญ่ที่สร้างตั้งแต่สมัยปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ออร์แกนตัวนี้จะเล่นเองโดยอัตโนมัติทุกๆ สามสิบ นาที ในส่วนของอาคารและสถานที่จัดแต่งด้วยสไตล์ยุโรปเหมาะกับการมาถ่ายรูปโดยมีภูเขาไฟฟูจิเป็น background ตรงนี้ก็สวยมากๆเลยครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดอันนี้ไปผมก็เลยเอามาใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นที่ที่ สี่ เปิดให้บริการทุกวันครับ เข้าได้ตั้งแต่ สิบโมงถึง ห้าโมงเย็น ค่าเข้า หนึ่งพันแปดร้อย เยน มีเวลาก็มาเดินชมมาถ่ายรูปกันครับ
Sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking.
ห้า ทะเลสาบยามานากะโกะ ทะเลสาบนี้มีพื้นที่ หกจุดห้าเจ็ด ตารางกิโลเมตร เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทะเลสาบทั้ง ห้า รอบภูเขาไฟฟูจิ และได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีเรียวกังออนเซ็น โฮมสเตย์ และสถานที่แคมปิ้ง บรรยากาศที่นี่จะไม่พลุกพล่านเท่ากับทะเลสาบคาวาคุจิโกะ จึงเหมาะกับคนที่ต้องการพักผ่อนหย่อนใจแบบเงียบๆ และแน่นอนครับว่าถ้ามีทะเลสาบก็ต้องมีเรือนำเที่ยว ที่นี่ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าใครอยากถ่ายรูปวิวสวยๆและได้บริหารขาหน่อยๆ ขอแนะนำที่นี่เลยครับพาโนรามาได Parking Lot และที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งของทะเลสาบแห่งนี้ก็คือไดมอนด์ฟูจิวิวที่พระอาทิตย์ขึ้นตรงกับภูเขาไฟฟูจิพอดี โดยเพื่อนๆสามารถรับชมปรากฏการณ์นี้ได้ในช่วงเดือนตุลาและช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ การเดินทางทะเลสาบแห่งนี้เพื่อนๆสามารถนั่งรถบัสมาจากคาวากุจิโกะได้เลย
Like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies.
และแน่นอนครับอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะทำมากๆ นั่นก็คือการเดินภูเขาไฟฟูจิ ภูเขาไฟฟูจิเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โดยมีความสูงอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ด้วยความสวยงาม ความสำคัญต่อธรรมชาติ และวัฒนธรรม ภูเขาไฟฟูจิจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมในปี สองพันสิบสาม โดยองค์การยูเนสโก และจัดว่าเป็นมรดกโลกลำดับที่ สิบเจ็ด ของญี่ปุ่น ภูเขาไฟฟูจิเปิดให้ขึ้นได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยาซึ่งเส้นทางที่นักท่องเที่ยวนิยมมากที่สุดจะเป็นเส้นทางโยชิดะเทล โดยในปัจจุบันคนส่วนมากจะเริ่มปีนกันที่ฟูจิซูบารุไลน์ห้า station ซึ่งจะใช้เวลา หกถึงแปด ชั่วโมงเพื่อไปถึงยอด แต่ถ้าใครมีความฟิตก็อาจจะเร็วกว่านั้นครับ ถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้ฟิตร่างกายก่อนมาสักหนึ่งเดือนครับ จะได้เดินกันแบบสบายๆ และที่สำคัญต้องเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะครับ เช่นรองเท้าปีนเขาสะพายเป้ เสื้อกันฝน อุปกรณ์กันหนาว และพวกไม้ค้ำในการเดินป่า ไฟฉายคาดหัวก็อย่าลืมครับ เผื่อเราจะเดินขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น มันจะมืดครับตอนช่วงเช้า ส่วนอาหารการกินและเครื่องดื่มครับ ติดไว้พอสมควร โดยเฉพาะพวกน้ำเปล่าครับ แต่ข้างบนเนี่ยมีขาย ราคาแพงมาก เส้นทางส่วนใหญ่ครับจะมีความลาดชันและกรวดหินเยอะ แถมลมยังแรงอีกด้วย ต้องเดินแบบใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าใครอยากดูพระอาทิตย์ขึ้นแนะนำว่าให้นอนข้างบนครับ เดี๋ยวไปดูที่พักข้างบนกันว่าเป็นยังไง ที่พักก็จะเป็นซองแคบๆประมาณนี้ครับ นอนได้สบายมาก
My world's expanding, feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah.
รอบปากปล่องภูเขาไฟเราก็สามารถเดินได้ด้วยเช่นกัน และไฮไลท์ที่สำคัญครับตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น มันจะเหมือนเราอยู่บนเหนือเมฆเลยนะ ใครมีโอกาสก็อยากให้ลองไปปีนสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
Me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
เจ็ด ศาลเจ้าคิตากุจิ ฮงกุฟูจิเซนเกน ชื่อยาวๆ เป็นศาลเจ้าเซนเกนสาขาที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของภูเขาไฟฟูจิ และถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพธิดาแห่งซากุระ โดยศาลเจ้าหลักจะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งอยู่ในเขตเมืองฟูจิโนะมิยะ จังหวัดชิซุโอกะ ศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าที่มีความสวยงามด้านวิวทิวทัศน์ของต้นสนซีดาที่เรียงเป็นแถวแนวยาวจนถึงตัวอาคารหลัก ในอดีตครับที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการปีนภูเขาไฟฟูจิ แต่ปัจจุบันไม่นิยมแล้วครับ เพราะเส้นทางโหดมากครับ จะใช้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากเส้นทางโยชิดะ ใครมาภูเขาไฟฟูจิแล้วก็มาแวะสักการะ มาถ่ายรูป มาเดินชมวิว และมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ครับ แปด สวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ เป็นพิกัดสุดมันที่คนรักความเร็วและความท้าทายต้องไม่พลาด ที่นี่มีเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวให้เลือกเยอะมากหลายชนิดเลย และสวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ก็เป็นสวนสนุกที่ได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ว่าเป็นรถไฟเหาะที่มีความสูงความเร็วและแนวดิ่งมากที่สุดในโลก นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องเล่นน่ารักน่ารักและเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวอีกหลายอย่างให้ได้เลือก รวมถึงได้เห็นวิวสวนสนุกกับ background เป็นภูเขาไฟฟูจิด้วย ถ้าใครอยากสัมผัสความเสียวระดับโลกต้องมาที่นี่เลยครับ Fuji-Q Highland เก้า ทะเลสาบไซโกะ ถ้าใครอยากสัมผัสธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และวิวภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มๆ และสถานที่เงียบๆ สงบๆ เราขอแนะนำที่นี่เลยครับ ทะเลสาบไซโกะ ตั้งอยู่ติดกับทะเลสาบคาวากุจิโกะ แต่บรรยากาศเงียบและสงบกว่า แถมยังรายล้อมไปด้วยภูเขาและต้นไม้ พร้อมด้วยป่าสนอาโอคิกาฮาระ จูไค และถ้ำต่างๆที่เกิดจากลาวาที่ไหลของภูเขาไฟฟูจิ เช่น ถ้ำค้างคาวไซโกะถ้ำลมฟูกาคุ ถ้ำน้ำแข็งนารุสวะ นอกจากนี้ครับที่นี่ยังเป็นที่ปั่นจักรยานสุดฮิตของชาวญี่ปุ่น และเป็นที่ตั้งแคมป์สุดฮิตของชาวญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน เพราะด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบและธรรมชาติมากๆ การมองภูเขาไฟฟูจิจากทะเลสาบแห่งนี้จะมองได้เป็นบางมุมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ภูเขาจะบัง จะไม่ค่อยเหมือนกับทะเลสาบแห่งอื่นๆที่ไม่มีภูเขาบังนะครับ ถ้าผมมีโอกาสก็อยากไปกางเต็นท์ที่นี่สักครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ถ้าใครอยากพักแบบเงียบๆสงบๆโรงแรมที่พักรีสอร์ทและร้านอาหารแถวนี้ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ
너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서
และแน่นอนครับว่าถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลสาบไซโกะต้องไม่พลาดที่นี่ครับ หมู่บ้านอิยาชิโนซาโตะ เมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมบนชายฝั่งทิศตะวันตกของทะเลสาบไซโกะ ซึ่งถูกพายุไต้ฝุ่นพัดถล่มในปี หนึ่งเก้าหกหก จนกระทั่งอีก สี่สิบ ปีต่อมาได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ให้เป็นแบบเดิม และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งให้ประชาชนได้เข้าชม ภายในหมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้าน ยี่สิบ หลัง ที่ได้รับการดัดแปลงให้เป็นร้านค้า ร้านอาหาร พิพิธภัณฑ์ และแกลเลอรี่ ซึ่งภายในบ้านแต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกันไป เช่น บางบ้านก็จะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องปั้นดินเผา เรื่องของธูป ผ้าทอ การทดลองผลิตกระดาษวาชิ ถ่านชาโค และการทำบะหมี่โซบะด้วยตัวเอง ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ในหมู่บ้านก็จะมีการแสดงเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเกษตรกรที่เคยอยู่ในแถบนี้ มีการอธิบายถึงสาเหตุของการเกิดดินถล่มทำลายหมู่บ้านในแถบนี้ และเทคนิคการป้องกันภัยพิบัติ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่อยากลองสวมใส่ชุดกิโมโนก็สามารถเช่าได้ครับ หรือชุดเกราะซามูไรก็มีให้เช่าเอาไว้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และที่จะพลาดไม่ได้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ ก็คือการถ่ายรูปหมู่บ้านคู่กับภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งในหมู่บ้านนี้ก็มีที่ที่ถ่ายให้เห็นได้ทั้งหมดในหมู่บ้าน และวิวเป็นภูเขาไฟฟูจิอยู่ด้านหลัง เอ๊ะ จะพูดซ้ำทำไม มาเดินชิลๆถ่ายรูปเพลินๆและชมประวัติศาสตร์ของที่นี่ครับ
우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
สิบ Peter Rabbit English Garden เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่วิวภูเขาไฟฟูจิ อยู่ใกล้ทะเลสาบโมโตซุ ภายในสวนจะมีร้านอาหาร คาเฟ่ และจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆ ถ้าใครอยากได้มุมถ่ายรูปสวยๆ วิวเพลินๆ ก็มาที่นี่ครับ จะเห็นภูเขาไฟฟูจิ และข้างหน้าก็เป็นสวนดอกไม้ เหมาะแก่การมาเดินถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจมากๆครับ ก็จบไปแล้วครับกับ สิบ ที่เที่ยวรอบภูเขาไฟฟูจิ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตัดสินใจเดินทางจะไปเที่ยวญี่ปุ่น และจังหวัดนามายาชิ เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ และถ้าใครชอบมากๆ อยากให้ค่าน้ำค่าขนมก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจได้เลยครับ และเลือกค่าขนม ค่าน้ำค่าไฟที่ท่านอยากให้เรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บาย